เอาหน่อยดองหนอยดองนี่กช่างบอช่างบอนเอาเล่นชุนแดงดองนันดองนี่เนยเขาไปหน่อยบุญนินดองนั่นอี่ดอกไม่ได้เฉยหน่อยหน่อยเน่อยเฉยจิบพันกับเจใจเขาบ้านชั่ง บสบายดีเด้พอพ่อแม่พี่น้องลุงป้านาะอาเป้สุขุสู่คนพี่น้อยเนาะโดยเราทำกระชมมาพบมาพ่อกับช่องามาเทมานี่ตอนแลงเล้ง,ลงบวกแต่แลงแหละพี่น้องก็มืดเลยแหละเนะาะพอดีมาเทมาแต่หน้าพี่น้อยเลยสเสวะมาหาทั้งเมฆอนแล้วก่อนเนาะแล้วก็เข้ามาหาทั้งน้องเลงเพิ่นแหละพี่น้อยว่าเพิ่นเป็นปนังไใดอาการเป็นวัดเป็นไอเพิ่นเจ็บคอเพิ่อนมาเทกะซื้อยากไหมเพิ่นนั่งพี่น้อยโอ้โหเพิ่นจะอยู่หรือบ่อเ,เนาะ นสีฟ้าตัดอะไรนี่นั่งขม้าอยูเนาะานั่งกระจูดอยู่นี่สบายดีเด้อสบายดีวะเท่เด้ลยก็ใส่เสื้อสีคักแท้สีม่งคักแท้ต่อก็เสียงไพ่หมาบเนาะเมียเนี่ยใต้นี่บ่มีจอนแต่ละมือนะเลยบออ่ากินข้าวกินน้ำได้撒ใต้ได้ไหมพี่ใต้ดีแหละเดี๋ยวประเทศสีปิดในเบื้องพี่น้อยเพราะว่า เบิ่งความมุงันาดน่ะเห็นพ่ออันทั้งเฮืองเนาะไม่ได้ดเห็นยังสันหน้อันนี้ม <c oughs> ันใต้โคนผมพันลมก็ได้ <c oughs> <c oughs> อ่าี่นเอาไอ้อใช้ขึ้นไปกี่ลี้ฮทะน้องแดงเพิ่งไปชักไปฟ้าเพิ่นเออน้องเด้งไปชักเราทีไปฟ้าเอ,อเอไปกระเพาะไงไปกระฟอเพิ่นบ่โอ้ขามือเลยยังไปเนาะจ้ปลับมาอน้องเด็กนองเพิเลยบ่ โดยนอใคแม่บ่ฝ้กภาษาฝึกภาษาดิพอนพอนคิดอาดิพอนคิดอีพคิดตามรังกันเมื่อวะตามรังก็เมื่อคอเก็ศัสทกคำแท้ตเว้นุ่นไปแท้ใช่ไหมตะวินู่วนเชียงอะไมาจาเรยนอะไ็ไปโอบไปเจ็บคอเมื่อวัอเจ็บคอยังปวะเท้าดิโดยอืออืออือนี่คือเก่าพินแนเนาะ ก้าวฝุ่นี่แหละขอแอ,อ่ยอดได้สำเร็จป,ปิดบ้านเป็นไนอ้ <laughs> ป้อปลอดภัยดีที่ <laughs> ยู่เขาอีน้ำแล้ตะเล้งนี่กินแล้วเขายังมันมนี่กินกับปลาเกียงหอยแกงหอยปลาหอยไหยมใช่งุมน้องเขาปลาหนุกเออหอยอันนี้ว่าหอยจุ่มเนี่ยบ่โดยอ,อมาเห็นระนงังเขามาเอาคือเยอะแล้วพี่น้องเน,นาะโดยปิดซีรีส์อยู่ว่ะฉันไพ่กับโุฮงเนาะอด้อเลี้ยวกันพี่น้องบาดนี่ เขียติดอกมันเขยนตรงเต้นน,นี่แหะแด่บงุงสากเบ็ดใส่ช่างก็งไรบาน,นแห้งนักกูเกาอันนี้ให้สร้างบ่มาเห็นให้นนเมจรหรือว่าเราเห็นอย่างเราอาจารย์จิดน,นะสร้างม่มเห็นเ้วเราบเป็นน้ำเป็นน้ำจานน่ะเราบ่มีน,น,น,มนำกดกนิบ่มีเรน้ำกดมาใช่เออน้กดเบิดน้ำกอดเบิ้ดเออเออต้องเอาน้ำก๊มาหยดเนาะ จะขึ้นมาื้อมายอดสะงมมดมากเป็นตรทิศเลยพี่น้องเ้ยใต้ริ่งเขาำโคมเข้มกับวมีโบบเออเอามาจะแปกานด้ใช่อนีกนกนกะส่ตามือเสียงเลยบ่บอกไฟกะไฟบอกไฟอกพี่่แ้มันตายเละเออตายแต่ทีมัไฟอกพี่่ตายิดแล้วตายแล้วโดย หิดหดปัทนาซีชาวบุตรละตายโดยไ่โดยลำบากแล้พอมีพื้มีภัยเนาะใครต่เปิดน้ำได้เนาะกาเปิดน้ำมาได้นี่พ่องฮหงสิไปเอาใช่กะตะเกาเออน้ำใดบ่น้ำสากธรรมดานี่่ใดอืมไมได้เด้มวเปกดบได้มาสอกใส่โดย เะเข้ามาหาเล่าพี่น้องพอดีบระทีมาแต่หน้าก็เลยสิเะเข้ามาหาเล่าก็โดนซะเป็นยังไงอยวมาเบิ่งอาการน้องเด้งบนนี่แหละว่าหายดีจีระบอกน้องว่าได้ต้องว่ายั้งยู่พี่น้องเไยถ้าก็ซื้อยามาให้น่ะคันเจ้าเป็นวัดเป็นไอะไกินแล้วเด้อนี่อะเป็นยาอ่าบางพี่น้องมันบมโฟกัดหนาหน้เป็นยาอมแล้วก็เป็นอ่ายาซาระ เดี๋ยวส่ายควมเปนพี่น้องเบิง่งเดี๋ยว์ซาลาอันนี้เป็นอ่าบางทางเป็นจอนได้พร้อมโฟกัสเด้นเป็นโจนดีโคเจินน,นอกจา่เนาะอ่ะจับไว้ก่อนเดี๋ยวสปีดบายบ้างก,ก็ได้อันนี้เป็นที่ฟี่พี่นอ้อยนี่นี่กล้องบังพรอมโฟกัสพร้อมมาไหนแต่ซาลาเนาะค่อยกินยังบ,บ่แบบนี้ม <c oughs> ีห่อนี่เคยู่เนาะ คาร่าเน,ะ,นะมาเท่าอาการปวดหัวหรือว่ายังไงเละไม่กินน้ำที่ปวดเจ็บยังไงเน่านี่นเ,นนเป็นไข่เป็นนาวอันนี้เป็นยาอมมาน,นี่โมนขนมอมเน้ยโมนลูกอมนั่นมมเป็นเลยเป็นยาอม <c oughs> ไปแล้วตุ้งไปแล้วอันนี้ใช้ไปเไยเลยแดงบอด ไปให้เจ้ามันนี่เฮไปใส่มันจะไปใส่เออมือนี่ได้สักบืนก็ไปดองเขาโหว้าลุยเดินเอาอื่นเนาะเต้นจนขาหักเพื่อนเนาะ่ะเก็บไว้อันนี้น้องแดงมันเจ็บโค้ให้พันอมกินเออเด้อยาเนาะเจเจเจ้าก็กินแล้วถือมาปะไว้แหละบนมี้ยาจังเม็ดบอลเงินนี่บ่เออน้องบดยำเจ็บปวดเช่นเดียวกันจ้ะ เชเอาค่ะแม่บ้านสิบพันบเอเพงเนาะ่ได้สิบพันะบงได้จานดิยาได้สาลาบอเอบปดพันน่นี่ะบอสิบพันปดพันมาเาขายเพงเนาะขายเพงพี่น่อยยกไรายเข้าเนาะ ยนมาชาแราวกิไปหมโมเมืองแฟดเว้าูัลลาจ์เนี่ยก็ในมาชาเราไปโมเมืองทปงมอเมืองโดยไปกดเลือดมอนี่นะบอสอไปไม่ค่อยกะนั่นจัลลานี่วะในมาชาเราไปโมเมืองวะเออเอเอิคนบอกิโดย อืม่แตมันไข่จะเป็นวัดในคอแหละคือคือเลือดคือจะโทรหาเฮาบ่กเมืนบอกโชพระโอ้โหโชพะว่าเทวบทิดว่าโทรบทิดแล้วก็โชพะชายาฟอรบติดโชว์อาิมีบติดป่าในเชิดป่าเนี้ยว่โทรโทรว่าเนี้ยเนี่ยยังให้เอาพาพไปหาแพทย์หาหมอบ่กแล้วันเลยไปหาหมอแล้วพระองเด่งไปหาหมอนะเออ โปรตีติใช่คุว่ะโทรหาโปรตวดปิดคุณวัปดปดิปด, <c oughs> ปดเครื่องแล้วว่ะชมโทรหาก,กระจาวะ่ะคุณบอกมันมันโทรศัพท์เขาเป็นนี่ดิแม่จอนมันมันจะเป็นอย่างมันมาแจ้งเตือตนเวลาเขาโทรมาแล้วมันไม่ยินเสียงแม่คุนเป็นอจะเป็นน้ำหยักเลยเริ่มสิพีเลยเลยคกับสาวแลิ่นให้ไ <c oughs> ปหาเพศติโดย Mình này có lùi ngăn đồn thì nó ơi Lò băng đớp Thứ cao hà ý bóng hẹn nó Bố nó Here, เออวาไข่ะแมลาแ้วน้องคอยอยป่าลกสาวกันนี่แหละมัเป็นยังร้อเนาะมเป็นยังร้อง้องวิวาลรอกแมวกล้ากันเออเออเออนกานอยดแมเปิดน้อง่อยกนเอเห็นว่าแบบอันนี้แห้งหน่อยที่บอกว่าไปกินอยู่อยู่แล้วไปแม่ฟ้า่อยไปหาหมอไง่ะนะไปไปั่บริบาชั่ิเลยะนาต้องเลียบ่ ไปอ่ะดูอีกทีน้องเอละอัมบัตเจ้ากับมันนั่นเป็นมูกันบ่ใช่ไหมจ๊ะไทยกับกับอันเมวีนะเป็นเพื่อนกันเป็นญาติกันบ่เป็นญาติกันอยู่แล้วเป็นญาติละเออเอิญแล้วเอิญจะได้ส่ะเอิญคอยเมวีเมวีเออเขาเมวิก็เอิญคอยอาเออเป็นอาเออโดยอันลราเป็นพี่น้องทั้งผัวเจ้าบ่ น้องเขานั่นนี่เป็นเพราะว่าน้องเขาข่อเป็นน้องเขาพักโซนเดนเก่าพันเป็นนึ่งเป็นลกัวเขาลูกขาลูกแปงกันอยู่แล้วเออเอแล้วก็เว้นี่ลักมาอยู่เว้นี่ก็ไปอยู่โดยอยนแดงอยู่เอออยู่แดงไว้แม่มึงใส่แ่บแม่เขาไปยู่ว่นแม่เขาจะไปใช้ว่าเอออยากข่าวบ้านเอออยากไปหาลิงเอออยากคีโลนี่แหละไปหาหล้อลิงนี่แล้ว เออโดยนะเอ้าโปรยไฟก็พัดได้เนาะเหมือนเนาะพระรามละมาเลยพี่น้องใส่สูตรยังดีเอ้าสบายดีเด,อด้อโดยไม่ใช่นี่บ่เออมานั่งพี่ก่อนมานั่งพี่ก่อนที่ามนี่ใส, <า S 1> ส <า S 1> ฟฝ้าชงขึ้นมาเถ่าบ่เอเอ,อโอ้ใส่สูตรรอขนาดเนาะหนาวหนาว,นาวมาธรรมดาพี่น้องเอ้ยกินข้าวแล้วบ่จ้าน่ะ

มันจะมันจะไปไปนี่เลยหาไปทิ้ง้ขาไปเออนอนพุเลยัีพุเลยแล้วก็สักรถดบ้านเนี่ยสักก็ซับซิบหละเออผมมีนี่ตื่นเช้าหลังกับมาเนาะเช้ากมาเอลยกแม่เยวะ่อไปาผ้าตะคอก็ต้องชวย่ยมาเออมาขึ้นเกกวนไปองอาจะอมนี่เออไอ้บ่เจ้ากัเป็นไงบ่เจ้าก้บ่พอ นี่ไหนจะอมน้ำเป็นจอนะแกสปากแล้วนปอสปากแล้วนะปอนสปากแล้วะจะเื่อแล้วปะกินก็ื่อวาจเืออย่าอมนี่มาแกไอ้เนี่ยแกเจ็บคอเอาเดียวนี่เด้นั่นลายเม็ดยเม็ดลองลองดม้งบางทีมเศ้าไม่ได้เป็นวัดเป็นอย่างบ่บ่คัคนเป็นวัดเป็นอย่างแกกินยู่บ่ยากินยับ่ยง เมื่อกี้เป็นอะไรพอคล้ำบ่ย่าแบบมีสารพิษมีสัญญ์ใช่บ่บอกันกินะไย่ามีสารพิษสารยังสิ่บ่ตัวไหนมาแล้วมันก่อมู่กินอมีแต่มันเท้าอย่างนั้นจีเป็นอะไรคือขนมอยู่บ่ใครไปแค่ท่านไดนอะอมฮอดหนึ่งวินาทีใครเลย เดวุ่น่บปบาเต็บคอเลยบ่เด็จ่าเตว่ะเป็อคนนุ่งเิงอเมรเจบย่างาวอ่ะเราผูเจ็บคอเราเจ็บคอติดน้น่องแดงแล้วเป็นะไรนี่มเลบมั้งมึงเล็บม่เล็นะอา้อือจะก็ไปบอดองนะ จำอะไรไปดิไม่ไปหรอเออยอฝนเกี่ยววงกันโอ้ไปอขอเรืงเงินสาวรัฮะขอเงนัวเออมีการขอเงินดิเจ้าบ่าีมั้ยเงินเงินน้พัวดิเออเงินเงินเกอยู่น้ัวอยูบนบ่ออเจมดเลายมดเลยดิอะซื้อยังอ่ะนเอาในดองในดองนี่ก็องบอนสบอน เอาเงินบุญเนี wrong, ่ยดองเันดองนี่เลยเขาไปหน่อยบุญนี่ดองนั Nixon> ่นจัดให้ได้ใจเอาหมดลวตะหลายทีหลายทางเนาเนระเบอยเงินอ่ะอดีๆดอกม่นดะช่วยนอยน่อยเนาะช่วยจิบพันกับใจเขาบ้านช่เช้าแนนแนโอมือเมื่อเป็นกับชาวชางพเออเล้่แล้ว่อันว่าอันจะช่วยต่งานไหนทาได้เ่ สา0พันาเออมู่ก็าาพันอืมแบบมูบุญมูอย่างได้ใช่มูมุญก็าพันาันออยพันเก่ามันหน่อยพอดีเออจิงใจเนาะจิงใจนี่แหละมูอยมูอยามูอยสิแล้วก็วาจิงใจก็อยไปกินลาบสิโลตี้ไซอยลอยซพันเนาะอบคุ้มเลยเนาะเนเ่เด็กเป็นอื่นลคองคอยเด้อขับเด้อวา แล้วแล้วฉีดไปเต้นแล้วม้วงได้บืนเียจรเลยไปรอนะดิเออตียังร้อยแล้ว่สามีเต้นแล้วเนาะดูพี่พนักงานน่นบ้อปก่อนแม่บุญเจกบุญอย่างพนักานงั้นแบบมีตู้มีอย่างบอแต่บานุยางนี่โบหินแล้วเดีนี้เนาะคนยาแล้วเออนี้ ใจลุงเก้านะเขาสู้บ้าเลยที่เขาเมื่อเลยเขาเมื่อเขาว่างัดนี่ก่อนว่ะเต้นต่ออีกเต้นต่ออีกคือต้องขำขวหัวตีดินไเท่านี้ที่ขวานชาเลยพองเปิ้ลมาพอเปิดนิดหน่อยก่อนน้อยก็น้อยก่อนเมื่อว่นเต้นนี่ก่อนว่ะแล้วบาดคนเมาว่ะนี่ของแท้หรือเปล่าคระนี่นะนี่นะนี่นะไอ้วัน ทาเมื้อาาเมื่อนอนไอเมื่อชงว่ะมไอวัดลหนปัจจุบันอะไรนี่ไอสวยไอวัดไหนาเมื่อทาเมื้อทาเมื้อนอนไอเมื่อชงบ่เฮ้เมื่อก็จะไอเอ้ยว่ะเอาอวไบ่ไหวิบ่วหทบวเลยขนยูตอในหัวตีดินเนาะเออกินตอหัวแล้วดิเออเฮงบ่เฮงทีโดยไปทำไปเมื่อไมือไนทำทุกที่แล้วเมื่อเลยเต็มที่เลยลุยแต่เศร้าหมดเลยเนาะโดย ถ้ถ้าพ่นเลิกพนเบอตะเกากะเท่าลัางถั่วล่างบวงมาแล้วเนาะคุ้มยี่อกพี่น้อยไม่เคยจอไปเลยลราห็นละเอียดยีดอดลังถั่วลังบวงกันแม่ใครสนใจติ่โตพ่นได้พี่น้อยเนาะล่งถั่วล่างบวงคอยไปกินแต่เชือกคอกินใหม่ให้ลูกสีมาส่งเออส่ง้นมเลี้ยงนี่โดยทังกับปุ่นทังสิ้นแล้วแังกับขยะขวับจังขยะ ใครยุ่เรายังคิดเห็นลูกเห็นเต้าอยู่ไม่้อยเมื่อใครแม่ในวงหนึ่งนี่แหะเขาเขาเน้างตักไคระจนลายตก่งไปบบเบิดตัวเมื่อรแม่น่วงายแล้ว่นไปนั่ดเลยราบจากลกไปผ้าเด้่โอ้ยจแม่เขาแม่เขาขันยางเ่เลยไม่ได้เฉพาะบุญมันยางน่ะบุญกองเขานะ สี่ส้ห้าสี่สเเออไก่ชนหอดแล้ว่เนาะไก่เออได้งไันนี้กัวันที่อาสิบหกเลยพี่น้อยสิบแปดสิบเก้าสามเลยลุยต่อเจ้ากอเท็บมาลงอยู่ลี้งหาอเ่พอเกี่ยวกับผัวเนอะ่เล้งกอเลี้ยงไม่เล้งเออเลยนะพี่น้อยเนาะ เอออถีบมาลงเลยเต้นจับหัวตีดินพ้อแต่ละปีก็เต้นอยู่บ่พอบ่ค่อยเต้นหรอกตีเมื่อยเต้นไม่แต่ยืนเบิ่งเมียเต้นนัะแล้วจีคือเบื้องเเมียเต้นแล้วกเมียเคยเมื่อเมื่อโอ้ยเมื่อรกูุณเล่าเชิญกว่า เอ้บังเโดยดี๋ก็เมาคนที่มาก่อนเออแตงวาประตูประตูอันเด้แตงวะประตมาส่งไฟเด้อแตงวะว่ากงเพิว่าแตงแตงบ่เลียงเมาแตงบ่ไายเลยเลยเออสวยสวยกระทับแล้ั่สว เแดไม่ใช่ชู้าอ่ะเมาม่อเเมาีปดี๋ยมาก่อนดิเดี๋ยมาก่อนในแดงในทอนจะพังแม่เอ้ยไหวพอเราเมาเียแล้วหักว่ะมึงหักกูตดนแล้วมึงเจ็บกูสั่งอะไรตบป่ะนี่เดี๋มึตบเด้อว่ะกไเียกูอีกว่าแดงมึงชดขับไปไดมึงก้โอ้ยกูว่าแม่เอ้ยว่ะจาไปแหงว่ะล้วฉากบนนอนว่ะโอ้ยบนนอนกูสั่งอะตบแล้ว โยเมื่อแรกจะเพลงแมวเนาะเพลงบ่เพลงบ่เออเป็นคนมักเรียงแมวบดลงจหวะนู้นจหวะนู้นิลยพ่อเลยาะทนี่ะนู้นไกหมเออเกเราเดินไปไปเลยนาะมักเลียงแมวเนาะหอมแก้มหอมยังมได้ที่ัา เพลงสำลูกได้เนาะนักก็ได้ไงเออปวดอ่ะพอดีเป็นเพลงเนาะไปนอนน้ำพออันนี้เห็นไหมเออเดี๋ยวมันต้องนอนแต่วันมันมัดเต็งถีบเราไอ้สั่งมือกามมันเอามันฟางมัไม่เหมอมันขูดคือขูดเลยนะ เราไปปลุกมันแล้วม่คอยปุกปุกให้มันตื่นได้นี่ยนะคนน่ะบอกโอ้ยแมวสิแตงว่ะกำลังมามวนตีถีบทั้งคอทั้งลูกคนเดียวเลาร้องกันแล้วป่ะจ๊ะร้องได้ร้องข่าวเต็มเลยเนาะเออระวังยิ่มื่เช้ากับตู้ปนอนกลางจมูกอยู่เดี๋ยววันนีจะแม่ได้นัดกลางวันนี้ไม่นอนกลางกันอไหนเงี้ยนะเฮะกันหน่อกันอไหนเนี้ยไปนอนแล้วฮ แมวมจากันกั้นเฮียแมวเลยระีลยเอจาแมวในกันไ้ว่าจันมวยอันอยู่ใกล้พอเป็นอะไรเนาดนอนอะคนนอนกับแมวนอนกลางอ่ะเออแต่มานอนกลเลยนอนกลางนอนกอดเลยเนาะนอนแมวคนะลมาดเลยเลยว่ามันกัง เออพี่น้องเอ้อพี่น้องเอ้น้อง保卫กับสิโคตัวเก่อนพี่น้องเอ้คำแล้วบ้านนี้มาคำมันพี่น้องเอ้เนาะมาไม่จรนนั่นแหละกับน้องแดงเต็มไปจ้วยน้องแดงเพื่อนพี่น้องไอ้ยังมาแล้วเไปเช่าอ่อมือตึงมือเช้ามาแล้วผมมาเนาะแข่งเฮียนเอาเบิ่งนกันพี่น้องให้เม่นจนไปฟูกเขนมือเป็นพันจักได้ไม่หงุ่งเด้ หยุบก่อนโดยพี่น้องไอเนาะฮะแงกยทังไม่จอนเพิ่งก่อนซาพันกีฟอสิคน้ำผัวเพิ่นชัหอยู่บเมียน่ะฮ้เฮ้หายยูดดิเออเอาพี่น้องเลยขั้นขันบอนพอขันห้ราหนึเจ้าก็ยังชัยไรอยู่บ่้นแห้เท่านี้เลเจ้าาให้ดิเออเท่านาวว่าจะให้ดิเออ อะไพ่อเราวอะโดยเอาไว้อ <Parents>, บ <ner> ุเคนเดอร์สองพันกี่พี่น้องเ้ยอาเมื่อป้กอมาเดอดยอาสบายดีโดยอาเมื่อป้าเดร์อ้าสบายดีโดย